ภูพอเพียงสวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันจันทร์สัปดาห์สุดท้ายของปี หกสาม ครับ ปี หกสาม สิ้นสุดไป เริ่มต้นปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ลูกบ้านภูพอเพียงของเราทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากสัพพเคราะห์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัย สุขภาพแข็งแรง เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ เช้านี้ผมกำลังเก็บผักกาดกวางตุ้งดอก จะส่งให้ลูกบ้านภูพอเพียงของเราทุกคนครับ และยังมีสตรอเบอรี่กล่องเล็กๆ ที่เราจะจัดส่งไปให้ลูกบ้านภูพอเพียงของเราทุกคนได้ชิมด้วยครับ สตรอเบอรี่จากสวนเปรมสุข และผักจากสวนเปรมสุขที่นี่ เราปลูกด้วยความรัก และใส่ใจเป็นอย่างดีครับ ปราศจากสารพิษทุกชนิด ปลูกผักแบบอินทรีย์ ปลอดภัยทุกๆชนิดครับ สามารถทานได้เลยครับผม โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ตอนนี้เหลือเพียง สิบสี่ แปลงเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจสามารถนัดหมายเยี่ยมชมโครงการได้ตลอดเวลาครับ ผมยินดีที่จะต้อนรับทุกท่านเยี่ยมชมโครงการภูพอเพียงของเราทุกคนครับ ภูพอเพียงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมกันมาใช้ชีวิตที่นี่บนวิถีของความพอเพียงและความสุข สวัสดีครับ